เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie จะมาสอนการตั้งค่าเทคนิคต่างๆ ให้ FPS ขึ้นโดดนะคะ ก็คือให้ FPS ขึ้นโดดนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับ warkyrie เนี่ยประมาณ 200 เกือบแตะ 300 นะคะ ถ้าไม่ได้stream หรือไม่ได้อัดคลิปเนาะอ่ะ เอาเป็นว่าก่อนรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะคะ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทางเว็บไซต์และ Line แอดเติมเกมถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น และทางเราเนี่ยมี Discord Community Thailand นะคะ เดี๋ยวจะแปะใต้ description นะคะ ใครที่ต้องการติดตามข่าวสาร skin ต่างๆ นานาหรือหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนพูดคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมมาจอยกันนะคะทุกคน และเรามี Facebook Marvel Rivals Thailand Community ด้วย ยังไงก็อย่าลืมมาจอยมาติดตามข่าวสารต่างๆนะคะ ทุกคน สเปคเกมที่ต้องการนะคะ มีดังนี้เลยนะคะ ทุกคนลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนก็มา search ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนว่า Gaming เนาะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เลือก Gaming Mode Setting นะคะ พอเราเข้ามาที่หน้า Gaming แล้วนะคะ แล้วเราก็กดไปที่ Game Mode นะคะ Game Mode เนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้เปิดนะคะ อย่าลืมไปติ๊กเปิดนะคะ ติ๊กเปิดเสร็จแล้วนะคะ กดที่กราฟิกค่ะ กดที่กราฟิกนะคะ เห็นคำว่า Marvel Rivals ไหม ถ้าใครไม่มีนะคะ ให้กดตรงนี้นะคะ แล้วก็หาเกม Marvel Rivals ให้เจอนะทุกคน พอเจอแล้วเนี่ย Marvel Rivals นะคะ ก็กดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดที่ Option นะคะ ใครที่ยังเป็น Red Widow Design นะคะ ก็คือให้ปรับมาเป็น High Performance นะคะ ทุกคนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กด Save นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะ ต่อมานะคะ คลิกที่ไฟล์แล้วก็ This PC นะคะ หาคำว่า Marvel นะคะ Marvel Rivals นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็หาคำว่า Marvel Game ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็กดไปที่ Marvels นะคะ แล้วก็กดไปที่ Binary นะคะ กดที่ Binary เสร็จนะคะ แล้วก็ Win 64 เสร็จปุ๊บ มาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ทุกคนก็กดตรงที่ Marvel's Win 64 นะคะ แล้วก็กด Show More Options นะคะ ทุกคน แล้วก็กดนี่เลย Properties นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลือก Compatibility นะคะ ทุกคนกด 1 ครั้งนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ติ๊กตรงนี้นะคะ อย่าลืมไปติ๊กนะคะ แล้วก็กด Change High DPI นะคะ ทุกคนกดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็กดโอเคนะคะ แล้วก็ apply นะคะ ทุกคนประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับการตั้งค่าประมาณนี้นะ ต่อมานะคะจะเป็นการตั้งค่า NVIDIA Control Panel นะคะ ทุกคนก็คลิกขวานะคะ แล้วก็ Show more option นะคะ แล้วก็ มาที่นี่เลย NVIDIA Control Panel นะคะทุกคนแล้วก็คลิกไป1ทีนะ มาที่หัวข้อ 3D Setting นะคะ 3D Setting ก็คือ Adjust Image Settings with Preview นะคะทุกคนก็เลือกเป็นอันล่างสุดนะคะ แล้วก็เป็นเลื่อนลงมาตรงนี้เลยนะคะ ให้เป็น Performance นะคะ แล้วก็กด Apply ค่ะทุกคน ต่อมานะคะที่ Manage 3D Setting นะคะทุกคนก็สามารถเลือกตามแบบ Warkyrie ได้เลยนะคะทุกคนเพื่อให้คอมลื่นและ FPS ปังแน่นอนนะคะทุกคนประมาณนี้เลยทุกคนดูนะ เดี๋ยวเลื่อนช้าๆให้ดูนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ NVIDIA Control Panel นะคะทุกคน ต่อมานะคะ search คำว่า Edit Power Plan นะคะ ทุกคนคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปที่ Power Options นะคะ ทุกคนแล้วก็เลือกเป็น High Performance นะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูเกมกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ต่อมานะคะสำหรับใครที่ยังเป็นข้อสงสัยนะคะสำหรับการตั้งภาษาไทยตั้งอย่างไรนะคะ ก็คือเลือกตรงที่นี่นะคะ เข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็กดที่ฟันเฟืองนะคะ ทุกคนเข้าฟันเฟืองตั้งค่าภาษานะคะ หรือว่าใครที่ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะ language settings นะคะ ทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาเป็นภาษาไทยนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็กดเริ่มเลย มาค่ะทุกคนเราก็มาอยู่ในห้องซ้อมแล้วนะคะ ระหว่างอัดคลิปหรือว่า live stream เนี่ย Warkyrie จะอยู่ที่ประมาณ100บวกๆนะคะสำหรับ FPS นะคะอ่ะมาดูตั้งค่ากันค่ะ ดูตั้งค่านะคะ ตั้งค่าเนี่ยสำหรับภาษาไทยนะคะ การตั้งค่าเนี่ยแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ใครที่เป็นรอยหยักนะคะ ก็เลือกอันนี้นะคะ ความละเอียดสูงสุดนะคะ เลือกเป็นที่ประสิทธิภาพนะคะ แต่ถ้าใครยัง FPS ตกอีกเนี่ยก็สามารถเลื่อนลงมาได้นะคะ สมมุติเลื่อนลงมา 50 นะคะ ภาพก็จะแตกประมาณนึงนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยนะคะ FPS ก็จะสูงขึ้นไปอีกนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับเราเราใช้100เพื่อความคมชัดนะคะ ทุกคนและอันนี้เลือกเป็นประสิทธิภาพนะ แล้วก็อันนี้ก็คือให้เปิดเฟรมอันนี้ไว้นะคะของการ์ดจอเนาะแล้วก็แสดง FPS แล้วก็เครือข่ายนะคะ แล้วก็สำหรับ ภาษาไทยนะคะ
Bogies, here they come.
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยปรับต่ำให้หมดเลยนะคะ ทุกคนความสว่างทั้งหมดให้เป็น SSGI นะคะ คุณภาพต่ำนะคะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และก็เงาสะท้อนที่ว่างบนหน้าจอนะคะ ภาพไม่สวยแต่เน้นคุณภาพในการเล่นเกม FPS ไม่ตกแน่นอนค่ะ แล้วก็ปรับต่ำให้หมดเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะส่วนใครนะคะที่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลือกไปที่ Super Resolution Mode นะคะ ก็เลือกเป็น Performance นะคะ ทุกคนแล้วก็อันนี้ก็เปิดเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมานะ แล้วก็ Super อันนี้ก็คือปรับ100นะคะ ถ้าใคร FPS ตกอีกก็ยังปรับลงได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ปรับ low นะคะ SSGI Low Quality นั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วก็สกรีนอันนี้นะคะ ก็คือเงาสะท้อนที่ว่างจอนั่นเองนะคะ ทุกคน Screen Space Reflection นั่นเองนะคะ ทุกคนประมาณนี้เลยปรับ low นะคะ ทุกคนจะประมาณนี้นะคะสำหรับตอนนี้เราอัดคลิปอยู่ก็จะประมาณ 220 ประมาณนั้นนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยนะคะ
Target neutralized.
นี่เลยทุกคนประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สามารถสอนให้ทุกคนได้ใช้ FPS อย่างทั่วถึงสามารถปรับจอให้ได้ดีมากขึ้นนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเกมนี้นะคะ แล้วก็ฝากร้านเติมเกมอย่าง Richman Shop แล้วก็กลุ่ม Community Thailand ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทางเราจะพยายามตอบข้อมูลให้กับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาสอบถามนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จึ๊บ